สวัสดีค่ะ หายสงสัยทำไมคนขายลอตเตอรี่ต้องใส่เสื้อลายสก็อตทุกคน ถ้าหากพูดถึงคนขายลอตเตอรี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องบอกเลยว่ามีคนทำเยอะมาก เราจะเห็นคนขายลอตเตอรี่ไปอยู่ทั่วทุกสารทิศ ให้คนที่ชอบเสี่ยงโชคได้ตามหาเลขเอาโชคมาให้วางขายตามสถานที่ต่างๆ ล่าสุดทางด้าน เฟซบุ๊ก ผู้บริโภคได้โพสต์เรื่องที่ทำเอาชาวเน็ตสงสัยเหมือนกันทำไมคนขายลอตเตอรี่จึงชอบใส่เสื้อลายสก๊อตโดยระบุว่า หยิบคำถามจากชาวบริโภคมาไขข้อสงสัยก็เพราะทุกอาชีพต้องมียูนิฟอร์มไงล่ะ ส่วนตัวคิดว่าเป็นเสื้อที่ใส่สบายใส่คลุมก็ได้ใส่กันแดดก็ได้ระบายอากาศได้ดี พี่ยังชอบใส่เวลาออกไปทำสวนเลย ผู้บริโภคมีความเห็นอย่างไร ขอบคุณสยามนิวค่ะ